มาครับ Happy Wheels กลางปี 2024 จะสนุกอยู่ไหม ไป let's go วิเฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว เอา เออเออเออกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่นะ ไม่ let's go คุณลุง let's go let's go คุณลุง let's go โอ้ ขอโทษ ถอยไป ถอยไป เฮ้ย ไหวจิวรถเราแรงอยู่แล้ว รถเราแรง โอ้ ไหวไหว ไหว โอ้เริ่มมาก็ตื่นเต้นเลย เริ่มมาก็ตื่นเต้นเลย ไป ดึงดึงดึง
ชีวิตฉัน มันก็โดดเดี่ยวมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว วันนี้ฉันสู้ไม่ไหวแล้ว
ขอไปละเฮ้อ เออ อ้าว โอ้มันก่อได้ เฮ้ย ชับมา เฮ้ยจ้า เฮ้ยอย่าเพิ่งเยอะ เกาะไว้ครับ เฮ้ยเกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้ โอ้ย อย่า เฮ้ย ไปครับไปครับ สูงสูงหน่อย เฮ้ยจุ๊บ สวยงาม เอ้ยโอ้โหสวยนะสวยนะสวยเลยนะ สวยเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดตรงนั้น ข้างล่างดีกว่าข้างล่างดีกว่า ยังไงฮะยังไง ชีวิตเราต้องกระเสือกกระสน ไม่ว่าหนทางมันจะ หนักเหนื่อยหนักเหนื่อยที่อะไรหนักเหนื่อยหนักหนักหนาหนักเหนื่อย เฮ้ยอะไรอะ ดันมูฟอย่าขยับ ไปครับไปครับชีวิตต้องสู้ ชีวิตต้องสู้ ชีวิตไม่สิ้นแล้วก็ต้อง ดิ้น โอ้ยไปครับ ดิ้น ฮึบ ฮึบชึบเอาเฮ้ย ค่อยไป โอ้ปวดแขน <laughs> ขอเหอะขอเหอะขอละ อึบจ้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรู้เทคนิคแล้วรู้เทคนิคแล้วรู้เทคนิคแล้วฮึบ ฮึบ ฮึบ ชีวิตไม่สิ้นแล้วก็ต้องดิ้นกันไป งานที่ทำมันไม่ได้ดังใจรถที่ติดจะคิดมากไปทำไม ฮึบ จ้า วู้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ก็โดดไม่ทันโดดไม่ทัน เออ วู้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ร่างกายเรายังไม่ขาดไปไหนเราก็ยัง ดิ้นรนได้อยู่ เออ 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 ฮะ อ้าว ไปครับ ชึบ สวยสวยงามสวยงามอันนี้สวยเลยร่างกายยังครบสวยเลย สวยเลยสไลด์ไปแบบนิ่มๆปุ๊บลงมาปุ๊บเอียงขวาหน่อยปุ๊บ ก้อนหินไม่โดนนะก้อนหินไม่โดน ก้อนหินไม่โดนปุ๊บ เกาะก็สวยเกาะก็สวยเฮ้ยไปทางไหนวะทางนี้ทางนี้นี่ปึ๊บปึ๊บโอเคขายังอยู่ โอ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคได้อยู่นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ ฮึบฮึบโอ้ลงสวยด้วย ตรงนี้แหละที่ยากอ่ะฮึบ เออโอ้โหติดตรงนี้โอ้ โอ้โหตรงนี้ตัวยากเลย โอ้โห เฮ้ยอึ๊บ มา เริ่มเซียนละเริ่มเซียนละ ไปเลยไปเลย ฮึบประมาณนี้ประมาณนี้ ฮึบ ฮึบประมาณนี้ สวยสวยสวยอุ้ย ฮึบเอ้ยนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ใช้ศอกจับเหมือนเดิมศอกจับเหมือนเดิม ฮึบ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ ป้าบ ไม่นะเฮ้ยไม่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  เช็ดตูด เช็ดตูดไป กูเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ยกูเริ่มไม่ไหวแล้วน่ะเฮ้ยมาดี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 มาครับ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 จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เฮ้ยอึ๊บ เย้ เหนื่อยเป็นบ้าเลย อึ๊บอึ๊บจับไว้จับไว้ จับไว้ โอเค โอเคโอเค นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ เฮ้ยชาบ เออ อึ๊บเออ จับไว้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  อุ๊บ โอ้ยหนาม ตรงนี้ต้อง อย่า โอ้จับไม่ทัน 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 โอ้ย เหมือนปลาเกยตื้นเลยอ่ะ จริงๆคุณลุงก็เอวดีเหมือนกันนะเนี่ย จับไว้จับไว้ โอ้ my god โอ้ ก็ต้องเจออะไรอีกวะเนี่ย จับไว้ จับไว้เลย โอ้ โอ้ my god จะร้องไห้ ไปครับลูกพ่อจะพาไปเที่ยว ฮึ ฮึ let's go ได้อยู่ จับดีๆนะลูกอ้าว วู้ไป อาจจะหมุนหน่อยนะลูก ลูกฉัน ไปล้างกันอ้าว โอ้แค่เห็นก็ท้อแล้ว โอ้ตาย เนี่ย กูว่าแล้วไป โอ้ อะไรเนี่ยโอ้ โหใบมีดแล้วนะ ฮัลเลโลกา สวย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 ได้เลยได้เลยได้เลย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอา God damn it โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ย เอ้ย อืม อืม Remember this number 7อือหือ อือหือ โอ้โหตกใจเหี้ยตกใจหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เอือ โอ้โหหลอนอะน่ากลัว มาเลเวล2น่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนนิดนึงโดนนิดนึง อันนี้มันหลอกเรานี่มันหลอกเรา เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะปุ๊บ เฮ้ยตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเรายังไปได้อยู่ ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ อะไรวะเนี่ย นี่เรานี่เรา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห ต้องใช้สมาธิมากๆอ่ะ อูแกฮู ได้แล้วนะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เออ จิบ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  โอ้ ด้วยใจทั้งใจ ฉันทำด้วยรัก เธอมองว่ารักฉันมีค่า แค่ไหน โอ้ ความพยายามไม่เคย มีความหมายกับใจของเฮ้ย โอ้โหกวนตีนยิบหาย เธอตอบแทนฉันด้วยความเสียใจ 79ฉันได้แต่หวัง ก็อาจมีสักครั้งที่เธอไม่ ทำร้ายว้าวอุ้ย โอ้ ปั่นไปพี่ตูนปั่นไปพี่ตูนปั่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 นไปพี่ตูนปั่นไปพี่ตูนปั่นไปพี่ตูน เอา ล้อแบะเลย เอาลงเรือด้วยเอาโอ้ตาย อืม ล้อมันก็ยังเป็นล้ออยู่มันก็ยังเอาเฮ้ย ชิบหายเลฟ โอ้มีสู้กับบอสด้วยโอ้ โอ้795ไหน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 795เลเวล4 slow ไงอ่ะ หรือเขาบอกให้เราปั่นช้าๆอ๋อปั่นช้าๆแถวนี้ต้องปั่นช้าๆหรือเปล่า เป็นไปได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยอู้ช้าก็เฮียแล้วช้าก็เฮียแล้วโอ้โห โอ้แม่งบอกให้บอกช้าๆไปแล้ว ตรงเนี้ยปั่นไปเลยปั่นไปเลย ปั่นไปเลย โอ้ตรงนี้ทำไงมาเนี่ย เดี๋ยวนะรถมันหยุดแค่ตรงนี้ โอเค ช้าช้า ช้าหน่อยช้าช้าช้าหน่อยช้าหน่อยเออ อายุ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีกระตุกมีกระตุก เราต้องไปเอาดาบปะ ว่าแล้วเชียว แล้วไงนี่เรานี่เรา โดนไปดิโดนไป โดนไปดิโดนไปโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ left คืออะไร ซ้ายอะไรวะ คือยังไงอะ เฮ้ยชิบหายแล้วเอ้ย อึ๊บอึ๊บ โอ้โหอะไรอะ โอ้ไม่ เฮ้ย เอาก็ผิด ตายซะ ตายซะ โอ้ยผ่านสักที อะไรเนี่ย เย้ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับกับ Happy Wheels เอามาเล่นปี 2024 หวังว่าจะถูกใจกันครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ